สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ เอฟซีทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้เราก็มาเล่นป่ากันนะคะ หกเชือก มาเด้อ ขวัญเลิศลักษณ์ ขวัญแม่นิโคกลับบ้าน ขวัญน้องดาว ขวัญแม่เป้ง ขวัญพี่เดือน ขวัญพ่อใหญ่ทองคำกลับบ้าน มาเด้อ มาเด้อ เจ้าที่เจ้าฐาน อย่าถ่วงอย่าตื่นลูกหลานเด้อ ลูกหลานก็ขอลากลับบ้านก่อน วันนี้เราเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะนี่ ส่วนเลิศลักษณ์ก็ขึ้นกับแม่ ส่วนพ่อใหญ่ทองคำก็ขึ้นเชือกเดียว ส่วนบ้านแม่วอนก็ขึ้นสามเชือกนะคะ เรามารวมกันทั้งหมดหกเชือกนะคะนี่ โอ้ โอ้ ไปยังจะดิ้นรถเฮ็ดหยังล่ะลูก ดู แม่ไม่โยกนะคะ ลูกโยกส่ายสะโพกส่ายเอว ตอนนี้กำลังรอนะคะ รอพ่อเลิน ทำไมต้องให้เมียวิ่งลงมาด้วย พ่อใหญ่ทองคำ นี่รอพ่อเลินอยู่นะคะ อะไรยาย โอ้ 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 รถไหล รถไหลหากัน โอ้ รถซิ่ง นี่พ่อใหญ่ทองคำเดินตามตูดนะ น้องดาวนะคะทุกคน แม่วอนไม่มีคนคุมนะคะ คุมกันเองสามตัว พ่อ พ่อว่าซั่น มันค่อยเด้ เออ ไม่รู้ว่าจะไปแห่งานทางไหนแล้วนี่ เอาเด็กน้อยไปเก็บทิปไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ไปได้แล้ว ครบสามเชือกแล้ว ไป
มาทำไมไม่อั้น ไม่ได้เฝ้าตอนกลับบ้าน
นั่งเฝ้า นั่งเฝ้า พี่ล่นพาเจ้าหลงไปหาหมอนะคะ ไปเลย มันค่อย มันค่อย ไปแล้ว ไปแล้ว เดินทางกลับบ้านนะคะนี่ โน่น ดูเจ้าเลิศนะคะนี่ นี่เจ้าเลิศของเรา กับแม่นิโค โยกรถเก่งนะคะนี่ แม่อยู่นิ่งแต่ลูกโยกอย่างเดียว ดีใจนะคะ ดีใจได้มาเที่ยวป่า จะได้กลับบ้านแล้ว โอ้ รถเสียงดังจังเลย มีแต่เสียงคันดังๆ มีแต่คันดังๆ เออ คันนี้คือขี่สองตัวนะคะ พ่อใหญ่ทองคำขี่เชือกเดียว เดี๋ยวบ้านพ่อเลินก็ขี่สามเชือก แม่กับลูก อยู่กับแม่ตัวนิดเดียวนะคะ นี่อยู่กับแม่ตัวนิดเดียว อย่าหยอกแม่ อย่าหยอกแม่ ถึงทางดำแล้วนี่ โอ้ พ่อใหญ่ทองคำกำลังจะมา เบย <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตอนถึงบ้านนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ กำลังจะลงรถ มาแล้ว เจ้าอ้วนถอยก่อน เจ้าอ้วนมาก่อนเลย โอ้ โอ้ หัก หักของพ่อ โอ้ หักของพ่อ โอ้ยเนาะ โอ้ย หักจ่อย โอ้ย หักจ่อย โอ้ย พ่อใหญ่ทองคำก็ลงแล้วนู่น เดี๋ยว เดี๋ยว รอแม่ก่อน รอแม่ก่อน มันมีแนวกิน
โอ้ย เล่นน้ำจนตาแดงหมดเลย
เอา นั่นๆๆ มาเกาะแม่เฮ็ดหยังนั่น เดี๋ยวรอแม่ก่อน เดี๋ยวรอแม่ก่อน แม่เพิ่งจะลงรถ
เอา แม่ ละหน่วย เออ เล่นน้ำจังไหนโตะ
เออ หัก หัก หักหมด
เอาเนี่ย คนนะคะแม่
เลย รถพ่อหักหมดเลย จอดไม่ดี ไปขี่แม่นิโค ปล่อยลูกไว้นี่แหละ ปล่อยขี่แม่นิโคไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง ขึ้นขี่ ขึ้นขี่ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว โอ้ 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 พ่อไหลตก มะศรีสะเกษนะคะ เป็นคนมาเอาช้าง ขึ้นรถแล้วพาลูกไปอาบน้ำ โอ้ย ฟ้าวแฮง ขี่ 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 บ่เปื้อนดอก อ้าว มะศรีสะเกษนะคะ มะศรีสะเกษไปแล้วนุ่น มะศรีสะเกษพาแม่นิโคไปแล้ว เออ ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้าน ลักกี้ ลักกี้ ไม่รู้เรื่องว่าเขาไปไหน เอาแม่นิโคไปกินน้ำเลย ลักกี้ ลักกี้ ฮู้เรื่องฮู้ราวว่าเขามาเฮียนน่ะนี่ ฮะ บ่เห็นพ่อ นึกว่าแต่พ่ออยู่พุ้น <laughs> ลักกี้นึกว่าพ่ออยู่ที่นู่นนะ เร็ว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  นี่ <laughs> นี่ เจ้าเลิศเห็นกล่องนมไม่ได้ จะกินอย่างเดียว ส่วนพ่อก็จะเอาเจ้าเลิศไปผูกไว้ตรงที่เดิมนะคะ ส่วนพี่อ้นยังไม่มานะคะ พี่อ้นยังไม่มา ลักกี้ ลักกี้ หยุด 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 เห็นพ่อเห็นแม่อย่าขี่เสริน อย่าเสริน อย่าเสริน นี่ เอาน้ำไหลค่อยบ่ลูก เอาคือบ่กินน้ำ มื้อเช้าก็บ่กินได้นั่น สาวน้ำพุ้นน่ะ น้ำวัดพุ้นน่ะลูก น้ำนี่บ่ไหล ไหลค่อยๆ หน้าบ้านเด้อไหลแฮง หน้าบ้านไหลแฮง เจ้าศรีธนญชัยมาถึงบ้านแล้วนะคะนี่ กำลังผูก ดูว่าขาจะแข็งอีกไหม นู่นนะคะ น้องเมย์ไปแล้วนู่น ไปแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้น้องเลิศลักษณ์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ขอให้แม่ๆ FC นะคะ ปีใหม่แล้วขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ การเงินการงานก็ขอเจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะคะ เงินไหลกองทองไหลมาทุกๆ ท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ